สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนกันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาถึงถึงชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า มิถุนาถึง สิบห้า กรกฎาคมมาดูกันนะคะว่าชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนในช่วงเดือนกันยายนนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับชาวราศีมิถุนบ้าง มาดามขออนุญาตชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนในช่วงของเดือนกันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับชาวราศีมิถุน ไพ่ใบแรกได้ไพ่แปดถ้วย แปดถ้วยก็บอกว่าในช่วงของเดือนกันยายนนี้ชาวราศีมิถุนอาจจะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าขาดความอดทนไปสักนิดนึงนะคะ ต้องเสริมความอดทนให้กับตัวเองค่อนข้างมาก เป็นช่วงจังหวะที่เรียกว่าอยากหนีปัญหา อยากหนีกับทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่อยากจะทนกับภากับปัญหาต่างๆ กับ เอ่อ เขาเรียกว่าเรื่องราวหรือภาระต่างๆ ที่มันเข้ามารุมเร้าคุณ เพราะฉะนั้นในช่วงของเดือน เอ่อ กันยายนเนี้ย ชาวราศีมิถุนต้องอยู่ด้วยความอดทนนะ ถ้าคุณขาดความอดทน คุณอาจที่จะ ทิ้งงานกลางคันเลยก็ได้สำหรับบางคน แต่ถ้าบางคนนะมีความอดทนก็อาจที่จะต้องทนอยู่กับปัญหาต่างๆ เพราะคุณมีความรู้สึกว่าอีกนิดเดียวฉันก็จะสำเร็จแล้ว อีกนิดเดียวฉันก็จะ ถึงเป้าหมายแล้ว เพียงแต่ว่าอีกนิดเดียวจะถึงเป้าหมายแล้วขาดความอดทนขึ้นมาล่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่หมดเลยนะ คุณเดินทางมาจะ จนครึ่งค่อนทางแล้วอะแล้วคุณจะทิ้งแล้วเพื่อไปเริ่มต้นใหม่แบบนั้นเหรอ มาดูไพ่ใบต่อมา ไพ่ใบต่อมาเขาบอกว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่คุณน่ะหยุมหยิมคิดเล็กคิดน้อยนะคะ คิดเล็กคิดน้อยมากเกินไป บางครั้งบางทีคุณอาจจะทำให้เรื่องเล็กๆมันกลายเป็นเรื่องใหญ่จากการคิดมาก คิดเล็กคิดน้อย การหยุมหยิมของตัวคุณ อย่าทำอะไรให้มันมันเป็นเรื่องราวใหญ่โตในเรื่องการทำงาน ต้องอยู่บนความอดทน อย่าหยุมหยิมมากเกินไป อย่าไปฟังทุกคำ ที่คนอื่นพูดแล้วเก็บมาคิดไปซะหมดทุกคำ บางทีคำพูดที่เขาพูดอาจที่จะ พูดไปแบบที่พูดไม่คิดน่ะ แล้วเขาก็ไม่ได้คิดอะไรเขาพูดไปแล้วก็แล้วกันไป แต่เราเนี่ยเก็บทุกคำพูดที่เขาเขาพูดเนี่ยเอามาคิด แล้วเราก็มามโนต่อยอดเอาเอง มันก็จะทำให้เราขาดความอดทนในการทำงาน หรือขาดความอดทนในการที่จะอยู่ต่อสำหรับถ้าเป็นเรื่องความรักก็ขาดความอดทนที่จะอยู่ต่อนะ ทั้งๆที่อีกนิดเดียวบางทีบางคนเป็นแฟนกัน แค่เป็นแฟนกันกำลังจะกำลังจะ มีโครงการละเดี๋ยวจะแต่งงานกัน แต่มันหยุมหยิมอะเรื่องเล็กๆน้อยๆอีกฝ่ายหนึ่งพูดไม่ได้คิดอะไร อีกฝ่ายหนึ่งเก็บทุกคำ เก็บทุกเม็ดน่ะที่พูดน่ะเอามาเป็นอารมณ์หมดเลย แล้วมันเป็นอารมณ์ที่บางทีไม่พูดทันทีทันใดนะสุมสุมสุมเอาไว้แล้วมันระเบิดโพ่งเดียวมันคือจบ เพราะว่าอีกคนหนึ่งก็จะงงว่าเอ้ยเคยพูดเล่นแบบนี้ไม่เห็นเป็นไรแต่ถ้ามันไม่เป็นไรต้องบอกตั้งแต่ตอนแรกนะว่าแบบนี้ไม่ชอบมันก็จะเขาก็จะได้รู้ไงว่าเอ้ยมันเป็นไรไม่ใช่มันไม่เป็นไรแต่ฉันไม่ชอบแต่ว่าคุณเก็บเงียบแล้วคุณนิ่งบางครั้งบางทีก็ฝืนยิ้มซะด้วยซ้ำไปแต่ มันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งคิดว่าไม่เป็นไรแต่เราดันเป็นอะไรแล้วมันก็จะมาพังในตอนหลังได้ มาดูใบต่อมาใบต่อมาเขาบอกว่า strength strength ในที่นี้ต้องพูดว่าชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนถ้าคุณเป็นผู้ชาย ยังโชคดีกว่าเป็นผู้หญิงนิดนึงถ้าคุณเป็นผู้ชายเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นเรื่องด้านหน้าที่การงานที่ต้องมีความอดทนในการทำก็จริง อาจที่จะมีอ่าเรื่องเรื่องนู้นเรื่องนี้มาหรืออาจที่จะต้องคอยถูกไล่บี้ว่าอันนั้นทำยังไงอันนี้ทำยังไงอ่าตอบได้ไหมอัน อันนี้มันได้มาจากไหนอันนี้มันได้มายังไงอะไรแบบนี้เหมือนเหมือนถูกไล่บี้เพื่อที่จะหาความจริงจากเราว่าเราอะทำได้จริงไหมเราเก่งจริงไหมเรารู้จริงไหม ถ้าเป็นผู้ชายจะมีผู้หญิงคอยออกหน้านะคะแต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณต้องเก่งด้วยตัวคุณเองทุกสิ่งทุกอย่างในคำพูดในการถามในการซักในการไล่บี้ว่าอ่ะสมมติว่าถ้าคุณทำอันนี้ถ้าคุณเก่งทางด้านนี้อ่ะตอบมาซิว่าอันนี้มันมาจากไหนมันมาได้ยังไงมันอะไรเงี้ยคุณจะสามารถตอบได้อย่างฉะฉานงานนี้คุณก็มีโอกาสที่จะเติบโตขยับขยายได้สำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็มีโอกาสที่จะได้ขยับขยายสาขานะคะส่วนใครที่ทำงานประจำทำงานราชการนะคะเขาบอกว่ามีเกณฑ์ของการศึกษาเรียนรู้ในสิ่งที่คุณทำเพิ่มเติม เพื่อที่จะได้ให้คุณมีศักยภาพในการทำงานได้มากยิ่งขึ้นคุณอาจที่จะมีความชำนิชำนาญเฉพาะทางในสิ่งที่คุณทำอยู่แล้วในด้านนี้แล้วในช่วงเดือนกันยาอาจจะเป็นช่วงเดือนกันยาอาจจะไปติดต่อที่จะลงเรียนอะไรเพิ่มเติมเพื่อที่จะ ขยายฐานความรู้ของคุณให้มากยิ่งขึ้นเป็นมีเกณฑ์ของการศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นส่งผลทำให้คุณมีอำนาจวาสนาบารมีมากขึ้นในด้านหน้าที่การงานถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องเหนื่อยหน่อยแหละต้องลงมือทำต้องคุกคีต้องตอบคำถามต้องอะไรด้วยตัวเองแต่ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยเวลามันมีปัญหาขึ้นมาจริงๆจะมีผู้หญิงคอยออกหน้าคอยแก้ต่างให้นะคะดังนั้นน่ะในช่วงของเดือน กันยายน ชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนให้ระมัดระวังคนเพศเดียวกันสักหน่อยคนเพศเดียวกันจะมีเป็นศัตรูกับคุณคอยจุกจิกจู้จี้คอยคอยจับสังเกตคอยดู เอ่อคอยดูพฤติกรรมของคุณคอยจ้องจับผิดคุณอยู่นะคะแต่ว่าผู้ชายก็จะโชคดีตรงที่มีผู้หญิงคอยแก้ต่างให้แต่ถ้าเป็นผู้หญิง ต้องหาคำตอบดีๆ คือต้องรู้จริงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น และต้องมีเหตุผลที่จะเอาไปหักกบลบกันทำให้ตัวคุณรอดได้นะคะ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ High Priestess High Priestess ในช่วงนี้เขาบอกว่าเป็นช่วงของการที่ชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนต้องศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมนะ มันจะส่งผลให้ทำให้ศักยภาพในการทำงานของคุณเนี่ยโดดเด่น มีถ้าคุณได้ศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมในสิ่งที่คุณทำในสายอาชีพที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ยเขาบอกว่าคุณจะมีความโดดเด่นในด้านหน้าที่การงานอาจที่จะขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งสูงๆได้เลยทีเดียว แต่ถ้าใครไม่ศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมเนี่ยงานของคุณก็จะดูคลุมเครือ ดูไม่ชัดเจนด้วยวิชาความรู้ของคุณเนี่ยอาจจะน้อยเกินไปกับงานที่คุณทำอยู่ เพราะฉะนั้นมีเกณฑ์นะในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยสำหรับชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติม หรือกำลังจะหาที่ศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติม เพื่อที่จะ ผลักดันตัวเองให้ก้าวหน้าก้าวไกลได้มากยิ่งกว่าเดิม ไพ่ใบต่อมาเขาบอกว่าได้ราชินีเหรียญ ราชินีเหรียญเนี่ยบอกถึงชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนในช่วงของเดือน กันยายนนี้ ผู้หญิงเป็นใหญ่เรื่องการเงินนะ ต้องบอกก่อนเลยนะ ผู้หญิงเป็นใหญ่เรื่องการเงิน หรือถ้าชาวราศีมิถุนถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยจะหาเงินเก่งกว่าผู้ชาย แต่ถ้าเกิดคุณเป็นผู้ชายก็ดวงนาลีอุปถัมภ์อยู่ดีอะผู้หญิงเป็นใหญ่เรื่องการเงิน หรือคุณอาจจะให้แม่บ้าน หรืออาจจะให้คุณแม่ คุณย่า คุณยาย คุณป้าอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนเก็บเงินให้กับคุณ มันจะทำให้เป็นช่วงจังหวะที่มีโชคมีลาภจากผู้หญิง เพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนบางคน บางคนมีเกณฑ์มีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องลาภลอย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าบางคนชอบเสี่ยงโชค คุณก็ต้องซื้อกับผู้หญิง ผู้หญิงให้โชคคุณ หรือบางคน ไปนำเสนอโปรเจกต์ แล้วต่อให้คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม ถ้าโปรเจกต์ที่คุณไปนำเสนอลูกค้าคุณเป็นผู้หญิง คุณจะได้โชคลาภจากตรงนั้น เพราะผู้หญิงจะให้โชคคุณนะคะ หรือถ้าเกิดว่า ใครไปเสนอขายสินค้าอะไรแล้วลูกค้าเป็นผู้หญิง แล้วเป็นคนรวยดูดีมีฐานะ คุณได้จ็อบใหญ่เลยนะนะคะ คุณได้จ็อบใหญ่ได้โปรเจกต์ใหญ่กลับมาเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นนะเป็นช่วงจังหวะที่ดีมีโอกาสได้รับเงินก้อนโต แต่ก็มีโอกาสเสียเงินก้อนโตได้จากการศึกษาเรียนรู้ได้ด้วยเช่นกันนะสำหรับชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนบางคน หรือบางคนก็อาจจะมีเกณฑ์ของการลงทุนทำธุรกิจสำหรับชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนบางคนใครที่คิดจะลงทุนทำธุรกิจส่วนตัว และอาจจะมีเกณฑ์ของการลงทุนก้อนใหญ่แต่คุณต้องดูตัวเราเองด้วยว่าเรามีความมานะอดทนแค่ไหน ถ้ามันเจอปัญหาแล้วไม่มีความมานะอดทนเท่ากับคุณทิ้งเงินก้อนโตได้ด้วยเช่นกัน ใบต่อมาได้ไพ่ Hierophant Hierophant เขาบอกว่าใครที่เป็นครูบาอาจารย์ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับด้านความเชื่อความศรัทธา การเลื่อมใสต่างๆ หรือใครที่ทำงานที่เป็นเจ้านายหัวหน้างาน เป็นครูบาอาจารย์ เป็นคนที่อยู่ในระดับสูงๆ เขาบอกว่าช่วงนี้รายได้คุณดี คุณต้องมีเกณฑ์ศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติม ในช่วงนี้นะของชาวราศีมิถุนนะไพ่เกี่ยวกับการเรียนรู้เพิ่มเติมค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนมีส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่ที่เกิดราศีมิถุนในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยกำลังมีเกณฑ์ของการตัดสินใจจะเรียนรู้เพิ่มเติม เพื่อเสริมสร้างศักยภาพของตัวคุณให้ดูโดดเด่นและมีความมั่นคงในด้านหน้าที่การงานมากยิ่งขึ้น บางคนอาจจะทำงานเกี่ยวกับความเชื่อความศรัทธาการเลื่อมใสการพาไปมูต่างๆ ก็ได้ด้วยเช่นกัน จะทำให้คุณมีรายได้เพิ่มขึ้น ส่วนใครที่มีเกณฑ์ศึกษาเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม ก็อาจที่จะต้องใช้เงินก้อนโตในการศึกษาเรียนรู้ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นครูบาอาจารย์ ก็มีเกณฑ์ของการที่เรียกว่ามีลูกค้ามีลูกศิษย์ ที่มาเรียนพิเศษกับคุณ หรืออาจจะเรียน เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เรียนประจำก็เรียนอยู่ แล้วก็มีการเรียน sideline ด้วยการเรียนพิเศษออนไลน์กับคุณก็ได้ด้วยเช่นกัน แล้วก็จะส่งผลให้คุณมีรายได้ที่ดีในช่วงเดือนกันยายนนี้อุ้ยชาวราศีมิถุนการเงินดีไม่แพ้ ไม่แพ้ราศีก่อนหน้านี้เลยนะ บอกได้เลยว่าทำอะไรก็ตามระมัดระวังเรื่องความรักด้วยนะ ระวังเรื่องหัวใจสักนิดนึงนะสำหรับชาวราศีมิถุนนะเป็นช่วงของการมีเสน่ห์สำหรับคุณไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสด หรือไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว ถ้าเป็นคนโสดระวังคนมีเจ้าของ ถ้าเป็นคนมีครอบครัวแล้วระวังการหวั่นไหวกับคนที่จะเข้ามาดูแลเอาอกเอาใจเรา บางคนราศีมิถุนถ้าคุณเป็นผู้ชายแล้วอยู่ห่างไกลแฟนแฟนไม่ค่อยได้เอาอกเอาใจ จะมีคนเข้ามาเอาอกเอาใจคุณและทำให้คุณหวั่นไหว เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังว่ามันจะเป็นรักสามเศร้าเกิดขึ้น แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าคุณเป็นผู้หญิงแล้วคุณมีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ย มันเป็นช่วงจังหวะที่ว่าคุณอย่าไปโปรยเสน่ห์ด้วยการไปเอาอกเอาใจใครที่ไม่ใช่แฟนคุณนะ เขาจะติดหนึบ เขาจะติดคุณแล้วมันจะทำให้กลายเป็นรักสามเศร้าได้ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ เด็กถ้วย เด็กถ้วยเขาบอกว่า ชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนในช่วงของเดือนเอ่อกันยายนนี้สำหรับใครที่มีครอบครัวแล้วอยากจะมีลูกก็มีเกณฑ์ที่จะได้ลูกนะ แต่สำหรับใครที่ ทำอะไรก็ตาม คุณอาจจะทำอะไรที่เข้าไปข้องเกี่ยวกับเด็ก หรือทำอะไรที่อยู่ในแวดวงของเด็ก อย่างเช่นถ้าเป็นครูบาอาจารย์ก็ลูกศิษย์ลูกหาติดคุณ ติดการดูแลเอาใจใส่ของคุณ เขาจะรู้สึกว่าคุณดูแลเอาใจใส่ในเรื่องการเรียนการสอนเป็นอย่างดีนะคะ คุณจะดูแลคอยปกป้องเขาอะไรที่ไม่ได้หรืออะไรที่ไม่เข้าใจ คุณจะดูแลเขาดี ก็เรียกว่ามีเด็กคอยติดคุณแหละ ถ้าคุณเป็นครูบาอาจารย์ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอาชีพอิสระต่างๆ เขาบอกว่าช่วงนี้ให้ระมัดระวังการถูกหลอกง่าย เพราะคุณจะมีนิสัยเหมือนเด็ก ดังนั้นคนที่จะเข้ามาหลอกคุณเนี่ยจะเป็นคนที่เขามีความเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่กว่า จะเป็นคนสุขุมลุ่มลึก แล้วคุณจะรู้สึกว่าอยู่ใกล้ๆเขาแล้วดูอบอุ่น แต่บางทีก็จะไว้วางใจไม่ได้ โดยเฉพาะคนที่เป็นเพศเดียวกันกับคุณ จะเข้ามาในลักษณะของการที่เรียกว่าดูแลเอาใจใส่ดีคอยคอยห่วงใยแต่จริงๆแล้วถ้าคุณดีเกินหน้าเขาเมื่อไหร่เขาจะคอยหักหลังคุณที่หลัง หรือเขาจะคอยขัดแข้งขัดขาคุณได้นะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณยังดูเรื่อยๆเฉยๆดูเรียบๆเฉยๆเขาก็จะยังไม่ทำอะไรคุณ ใบต่อมาหนึ่งดาบหนึ่งดาบก็บอกว่ามีการเริ่มต้นของการเรียนนะคะ การเรียนรู้หรือบางคนมีการเริ่มเริ่มต้นของการทำงาน อะไรใหม่ๆที่ท้าทายความสามารถแต่มันจะเจออุปสรรค แต่ถามว่าสำเร็จไหมสำเร็จช้าหน่อยแต่สำเร็จสำเร็จบนความที่เรียกว่าค่อนข้างเหนื่อยมากเลยทีเดียวถึงจะสำเร็จถ้าเป็นบางคนเกี่ยวกับบางคนทำงานอยู่แล้วไปเรียนเพิ่มเติมในที่นี้เขาบอกว่าบางคนมีเกณฑ์ของการที่ว่าอยากไปศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมเพื่อไปเสริมศักยภาพของตัวคุณบอกได้เลยว่าเหนื่อยมากต้องพูดคำนี้ต้องเน้นเสียงด้วยเหนื่อยมากนะคะเหนื่อยมากแต่สำเร็จเพราะคุณเป็นคนทำอะไรแล้วต้องทำให้สำเร็จเพียงแต่ว่าบางครั้งบางทีก็อาจจะมีการท้อเกิดขึ้นหวั่นไหวในด้านอารมณ์ด้วยว่าโอ้เหนื่อยขนาดนี้ไม่ไหวมั้งหรือจะเบรกไปมันก็เบรกไม่ได้นะแต่คุณสู้คุณลุยต่อนะคุณลุยจนคุณสำเร็จนั่นแหละอาจจะสำเร็จช้านิดนึงแต่เรียกว่าได้สำเร็จสมดังใจปรารถนาของตัวคุณเพียงแต่ว่าต้องเหนื่อยต้องสู้ต้องลุยมากเลยทีเดียวใบต่อมาได้ไพ่ The Star The Star เขาบอกว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามคุณมีความโดดเด่นในช่วงเดือนกันยายนนี้โดยเฉพาะใครที่ทำงานอิสระใครที่ทำอาชีพส่วนตัวต่างๆเนี่ยเขาบอกว่า ต่อให้คุณทำงานประจำแต่ถ้าคุณมีอาชีพอิสระคุณจะมีจ็อบพิเศษเข้ามานะคะเรียกว่าในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยมีจ็อบเล็กจ็อบใหญ่เข้ามาให้คุณเนี่ยได้เงินสะพัดเกี่ยวกับงานจ็อบพิเศษของคุณถ้าคุณทำงานประจำอยู่แล้วคุณมีการทำอะไรที่มันเป็น sideline ออกมานอกเหนือเวลางานคุณจะมีงานจ็อบเข้ามาไม่ขาดสายเลยในช่วงเดือนกันยายนนี้แล้วส่งผลทำให้คุณมีลูกค้าที่มีฐานะที่ดีมีความเป็นอยู่ที่ดีเรียกว่าการเงินดีเลยทีเดียว ลูกค้าเขาเรียกว่าลูกค้าสามารถที่จะเปย์ไม่อั้นกับคุณอะนะคะไม่ว่าคุณจะบอกไปราคาเท่าไหร่หรืออะไรยังไงเขายินดีที่จะจ่ายให้กับคุณได้ ใบต่อมาได้ไพ่ Justice Justice บอกถึงการที่เรียกว่าต้องทำอะไรด้วยความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาอย่างเช่นถ้าทำงานประจำอยู่แล้วมาทำงานเอ่อฟรีแลนซ์ต่างๆของคุณเนี่ยคุณจะต้องจัดสรรเวลาให้ดีนะต้องทำงานด้วยความซื่อสัตย์ยุติธรรมตรงไปตรงมางานของคุณจะมั่นคงและมีคนเชื่อถือเพราะคุณทำงานด้วยการที่เรียกว่าไม่ทำให้ ตรงหนึ่งตรงที่หนึ่งที่ใดเนี่ยเสียหายเลย ถ้าคุณสามารถจัดสรรได้แบบนี้บอกได้เลยว่าความมั่นคงของคุณยั่งยืนแน่นอน และคุณมีโอกาสที่จะได้รับโอกาสดีๆ โอกาสพิเศษแบบไม่คาดคิดเข้ามาอยู่ตลอดเวลาได้เลยทีเดียว หรือบางทีอาจจะได้เงินพิเศษ ได้เงินอะไรที่แบบมันไม่คาดคิดเข้ามาได้ด้วยนะคะ ใบต่อมาได้สี่ไม้เท้า สี่ไม้เท้าเนี่ยสำหรับเรื่องการงานแล้วในช่วงเดือนกันยายนนี้ ใครที่ทำงานราชการ ใครที่ทำงาน ประจำอยู่ มีเกณฑ์ของการที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจากความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาของคุณ ใครที่ทำงานอะไรที่เป็นกลุ่มเป็นทีมก็บอกได้เลยว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือใครที่เอ่อทำงานฟรีแลนซ์ต่างๆ เขาบอกช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดี เป็นเรื่องราวที่ดีของชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุน เกี่ยวกับเรื่องการงาน เกี่ยวกับเรื่องความรัก เกี่ยวกับเรื่องการเงิน การเงินเนี่ยเฮงปังมากเลยนะ การงานก็ทั้งเฮงทั้งปังมากเลยนะ ส่วนเรื่องความรักระวังเรื่องรักสามเศร้าสักนิดนึง แต่ใครที่โสดอยู่มีเกณฑ์จะได้แต่งงานนะ ในช่วงเดือนกันยายนนี้สำหรับคนที่เอ่อ ชอบกินเด็กก็จะมีเด็กกว่าเข้ามาในชีวิตนะ แต่ใครที่ชอบคนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่กว่า บอกได้เลยว่าคุณจะเจอคนที่ซื่อสัตย์กับครอบครัว ประประเภทที่เรียกว่าเขาจะถ้าเขารักเราแล้วเขาจะรักเราแบบซื่อสัตย์ ตรงไปตรงมาไม่ออกนอกลู่นอกทาง แต่ถ้าคุณชอบคนที่เด็กกว่า ก็อาจที่จะต้องดูแลเอาใจใส่เขาแบบใกล้ชิด ต้องเอาอกเอาใจเขาอย่างใกล้ชิด มันก็จะกลายเป็นคุณนั่นแหละที่จะเหนื่อย ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม ถ้าคุณชอบเด็กกว่า คุณนั่นแหละที่จะเหนื่อย แต่มันมีเกณฑ์ของการที่จะได้ลงเอยกัน มีโอกาสที่จะได้ประกาศเอ่อแต่งงานในช่วงเดือนกันยายนนี้ได้สำหรับบางคน แต่ใครที่แต่งงานแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้ ยินดีกับการที่โอ้ยรอมานานแล้วอยากท้องอยากมีลูก อยากให้คู่ครองท้องอยากอยากให้ตัวเองท้องอะไรแบบเนี้ยก็มีเกณฑ์ของการที่จะได้มีลูกนะ แต่ว่าต้องไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ถึงจะเด็กถึงจะมาเกิดนะคะ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่สี่ดาบสี่ดาบเขาบอกระวังเรื่องสุขภาพสักนิดนึงสำหรับชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนอย่าหักโหมเรื่องงานมากเกินไป บางคนหักโหมทั้งเรื่องงานแล้วยังต้องมาหักโหมเรื่องเรียนเรียนเพิ่มเติม มันจะทำให้คุณล้มเจ็บลงได้ อาจจะมีเกณฑ์ของการเจ็บป่วย แต่มันไม่ได้เจ็บป่วยแบบรุนแรงแบบโอ้โหต้องผ่าตัดเลยต้องไม่ใช่ มันอาจจะป่วยอยู่บ่อยๆ เพราะการที่เรียกว่าเครียดกับงานมากเกินไป เครียดทั้งบางคนเครียดทั้งเรื่องงาน เครียดทั้งเรื่องเรียนเพิ่มเติม มันก็เลยจะทำให้มีเกณฑ์เจ็บป่วยอยู่บ่อยๆ ในช่วงเดือนกันยายนนี้ ไพ่สรุปใบสุดท้าย ได้ไพ่สองไม้เท้า สองไม้เท้าเขาบอกว่า ชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนบางคนมีเกณฑ์ของการที่จะวางแผนเดินทางไปต่างประเทศนะนะคะ บางคนวางแผนเดินทางไปต่างประเทศแต่ยังไม่ใช่ในเดือน กันยายนนี้ มันเป็นโครงการระยะยาวนะคะ ที่กำลังอาจจะบางคนอาจจะกำลังจองตั๋วเครื่องบินจองโรงแรม จอง เอ่อสถานที่เที่ยวต่างๆ หรือบางคนอาจจะกำลังจองทัวร์ก็ได้ มันอาจจะเป็นโครงการระยะยาว แต่ในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยเขาบอกว่าเริ่มลงมือของการที่จะจองทัวร์ต่างๆสำหรับบางคนที่คิดจะเดินทางไปต่างประเทศ แต่บางคนก็มีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าอยากจะออกไปหาโอกาสดีๆ จากภายนอก แต่ยังไม่กล้าไป ต้องพูดเลยว่า แต่ยังไม่กล้าไป เพราะไอ้ตรงเนี้ยเรารู้สึกว่ามันมั่นคงกว่า ไอ้ข้างนอกน่ะ เรามองว่ามันยังรู้สึกว่ามันยังแปรปรวน มันยังตัวเราเองก็ยัง ยังไม่มั่นคงพอ หรืออาจจะมีศักยภาพที่ไม่รู้ว่าจะไปเทียบเท่ากับคนอื่นได้หรือเปล่า ดังนั้นในในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนกำลังมองหาโอกาสดีๆ แต่ตัวเองยังไม่กล้าไป ดังนั้นจึงต้องพยายามเสริมศักยภาพให้กับตัวคุณเอง เพื่อที่จะทำให้มีศักยภาพที่โดดเด่นในเรื่องการเรียนนะคะ ในเรื่องวิชาความรู้ต่างๆ แล้วมันจะทำให้คุณได้รับโอกาส บางคนอาจจะมีเกณฑ์ที่อยากจะไปศึกษาต่อต่างประเทศ หรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าอยากไปดูงานต่างประเทศ อยากไปทำงานต่างประเทศ หรืออยากที่จะทำธุรกิจเกี่ยวกับการนำเข้าส่งออก หรือบางคนอาจจะอยากได้ทำอะไรเกี่ยวกับด้านโลกออนไลน์เพิ่มเติม ถามว่าทำได้ไหม เสริมรายได้ให้กับตัวคุณเองได้ จะทำให้คุณมีรายได้ที่มั่นคงได้ด้วยเช่นกันนะคะ จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีมิถุน หรือลัคนามิถุนแล้วค่ะ ใครสนใจอยากที่จะเอ่อดูดวงกับมาดาม ทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาสอบถามค่าครูมาจองคิวดูดวงได้นะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ